ลุง
อะไร
FC ถามมาว่าเบ้า650อะทำอะไรให้บ้าง
อ๋อเบ้า650เหรอทำมาให้มั่ง
ใช่
ก็อย่างแรกเลยนะอย่างแรกเลยลุงตู่ก็จะเผาให้เรียบร้อยเลยเผาด้วยมะพร้าวขูดนะเผาเสร็จก็ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสำคัญเลยก็คือหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าให้แบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมหยอดแบบนี้เลย ตอนผมพกเนี่ยเผาเสร็จนะสำคัญมากๆคือต้องหยอดแป้งล้างหน้าเบ้าก่อนที่จะใช้งานจริงเนี่ยลุงตู่ทำให้แบบนี้เลยเห็นไหมโดยที่เรานะไม่ต้องไปทำอะไรอีกให้ยุ่งยากเห็นไหมเนี่ยใช้งานได้เลยเนี่ยหยอดแป้งแบบนี้เลยไหมเนี่ย เห็นไหม เนี่ยลุงตู่ทำให้แบบนี้เลยเนี่ย ถ้าใครสนใจใครสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยลุงตู่ก็จะหยอดแป้ง ล้างหน้าเบ้าให้แบบนี้เผาให้เสร็จปุ๊บก็หยอดแป้งแบบนี้เลยดูเห็นไหมนี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพอหยอดแป้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรอีกถ้าสนใจก็ทัก แชทสั่งซื้อมาได้เห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวพอแป้งสุกปุ๊บก็เอาแป้งออกปุ๊บเราก็หยอดแป้งจริงใช้งานได้เลยนะ